<laughs> สวัสดีนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> เข้าเรื่อง เข้าเรื่อง มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องการเลือกแอร์เนาะ สำหรับมือใหม่ในการเลือกติดตั้งแอร์จ้ะพี่น้อง ซึ่งยายมองก็บ่คิดว่าในชีวิตนี้สิติดตั้งแอร์ จนกระทั่งพ่อใหญ่โรเจอร์หอบเสื้อผ้ามาอยู่บ้านยายมองเนาะ บ้านยายมองก็บ่มีแอร์ ยายมองก็เลย
We had to get air. We had to get air, Mom, for your video, for your YouTube and your Facebook videos because it's so hot in here. You have to have air. So we had to get air for you, Mom.
<laughs> หลายๆ คน <laughs> หลายๆ คนอาจสิคือยายมองจ้ะพี่น้อง อยากได้แอร์อะ สิสะดวกสบายสุดก็ย่างไปห้าง ซึ่งแล้วก็เลือกซื้อแอร์ เขาก็ส่งช่างมาติดตั้ง แล้วก็ใช้แอร์ บัดนี้เรื่องของเรื่อง มาเจอแบบนี้จ้ะพี่น้อง อันนี้สิเว้าจากผู้ใช้โดยตรงเนาะ บ่แม่นผู้ขาย ที่เฮามาเจอแอร์มีปัญหาเนาะ ยายมองก็บ่คิดว่าซื้อแอร์มา 2 ปี คอมเพรสเซอร์แอร์มันสิพัง เพราะว่าคอมเพรสเซอร์กับอุปกรณ์บางอย่างของแอร์เขาก็มีการรับประกันอยู่ อันชนิดนี้รับประกัน 5 ปี 10 ปี 3 ปี อิหยังก็ว่าไปเนาะ บัดนี้บังเอิญคอมเพรสเซอร์แอร์ห้องนี้ล่ะจ้ะ ที่เฮานั่งอยู่อะ มันเสีย ยายมองก็เลยไปหาช่างที่เขาอยู่หมู่บ้านติดกันกับหมู่บ้านยายมองนี่ล่ะ ถามเขา เขาว่าเขาเป็นช่างของ ถามเขา เขาว่าเขาเป็นศูนย์ของแอร์ยี่ห้อสองสามยี่ห้อนี่ล่ะ ยายมองจำบ่ได้ บัดนี้ยายมองก็ถามความรู้เขาว่า การสิเลือกแอร์นี่ต้องคำนึงถึงอิหยังแหน่ บัดนี้เขาก็แนะนำยายมอง เขาก็บอกยายมองว่า คอมเพรสเซอร์แอร์เครื่องนี้มันเสียเพราะหยัง เพราะเครื่องที่ยายมองซื้อนี่มันเป็นระบบอินเวอร์เตอร์เนาะ ซึ่งอยู่ต่างจังหวัด ไฟมันบ่เสถียร ไฟมันตก ไฟมันดับบ่อย แล้วก็ถ้าใช้ระบบนี้มันสิเฮ็ดให้การทำงานของเครื่องคอมเพรสเซอร์มันผิดปกติ แล้วท่อมันสิรั่ว เฮ็ดให้น้ำแอร์รั่วออก เฮ็ดให้แอร์บ่เย็น บัดนี้เขาก็บอกว่ายี่ห้อที่ยายมองซื้อมานี่ มันเขียนไว้ 18,800 BTU อยู่ แต่มันทำงานจริงๆ ประมาณ 16,000 BTU นี่ล่ะจ้ะ มันเฮ็ดให้แอร์บ่เย็นนำ แล้วก็ยายมองก็เลยถามว่า อ้าว เฮาสิเลือกซื้อแอร์นี่ เฮาสิคำนึงถึงอิหยังแหน่ เขาก็อธิบายหมดเนาะ ลักษณะความกว้าง ความใหญ่ของห้อง เลือกจำนวน BTU ให้ตรงตามความกว้างของห้อง แล้วก็แอร์ที่สิเลือกนี่ ก่อนอื่นให้โฟกัสว่ามีศูนย์ มีหน่วยเซอร์วิสหรือร้านเซอร์วิสของยี่ห้อแอร์นั้นๆบ่ เพราะว่าแอร์ที่ยายมองซื้อมาติดอยู่ห้องนี้นี่ เขาบ่มีอยู่อำเภอที่ยายมองอยู่พู้น ถ้าแม่นอิหยังเสีย ถึงเขารับประกันหรือการันตีอิหยังก็แล้วแต่ ยายมองสิต้องไปติดต่ออยู่ในจังหวัด แล้วก็บ่ฮู้ว่าสิได้คิวยาวปานใด เดือนหนึ่งหรือ 2 เดือน แล้วก็สิมีคิวมาซ่อม สินอนถ่าเป็นเดือนๆ เป็นไปบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้อง บัดนี้เขาก็เลยบอกว่า อันดับแรก ให้แนมหาก่อนว่ามีร้านที่คอยให้บริการแอร์ที่เฮาสิติดตั้ง ยี่ห้อที่เฮาสิติดตั้งใกล้บ้านเฮาบ่ แล้วก็ให้เข้าไปถามอยู่ร้านเลย ว่าร้านเขานี่เป็นศูนย์ ถ้าแม่นฮู้จักว่าร้านนี้ ก็ต้องถามเขาว่าเป็นศูนย์บริการซ่อมของแอร์ยี่ห้อใด ซึ่งยายมองกะ เขาก็แนะนำยายมองเนาะ ว่าควรสิติดยี่ห้อที่ติดอยู่ห้องที่พ่อใหญ่โรเจอร์สอนคอมพิวเตอร์นี่ล่ะ แล้วก็แอร์ที่สิติด เครื่องที่เขาติดให้นี่ เขาเขียนไว้ 18,400 BTU จริง แต่มันทำงานเกิน เขาว่าควรสิเลือกแอร์ที่หน่วยราชการติดตั้งอยู่สำนักงานของข้าราชการ เพราะหยัง เพราะว่าข้าราชการเขาสิต้องตรวจว่ามันตรงสเปคบ่ 18,000 BTU มันทำงานเต็ม BTU บ่ ซึ่งปกติมันสิทำงานเกิน เขาก็สิผ่านอยู่แล้ว อย่าเลือกตามที่เฮามักหรือยี่ห้อที่เฮามัก แล้วก็ให้เลือกติดตั้งแอร์ระบบธรรมดา เพราะว่าไฟมันบ่เสถียรอยู่บ้านนอกนั่นน่ะ บัดนี้ก็ยายมองก็เลยได้ติดตั้งห้องทำงานพ่อใหญ่โรเจอร์ เครื่องเงียบเย็นสบาย เย็นอีหลี เย็นกว่าห้องนี้แบบหลายแฮงจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะ เขาว่าเครื่องยี่ห้อที่เขาติดตั้งให้นี่คือ มันทำงานเกิน BTU ที่เขาเขียนไว้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดอิหยังขึ้นก็คือ เขาเป็นศูนย์ของตัวนี้ เขาดูแล เขาเปลี่ยนให้ก่อน แล้วเขาสิไปเคลมกับทางบริษัทเอง นู่นนี่นั่น เนี่ยจ้ะพี่น้อง มันสะดวกสบายแบบนี้ล่ะ นั่นน่ะ สำหรับมือใหม่ในการอยากติดตั้งแอร์นี่ ถ้าได้มาเบิ่งคลิปนี้ก็สิได้สบายใจ เลือกแบบที่ยายมองบอกไว้เลยจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นสรุปอีกที มองหาก่อนว่า อยู่ใกล้ๆ เฮานี่มีศูนย์อยู่ไสแหน่ ศูนย์นี่เขาดูแลของยี่ห้อหยังแหน่ แล้วก็คุยกับเขาก่อน มืออาชีพอีหลี ถ้าย่างเข้าห้างนี่ คือ PC เขาจะขายของอยู่แล้ว เขาขายทุกยี่ห้อ เขาได้คอมทุกยี่ห้อจ้ะพี่น้อง เขาบ่สนใจดอกว่าขายแล้วศูนย์บริการมันสิอยู่ไส เฮาสิเกิดอิหยังขึ้น ถ้าผู้ใดโชคดีก็ใช้ 5 ปี 10 ปี 20 ปี แอร์บ่พังก็บ่เป็นหยัง แต่บังเอิญยายมองใช้มา 2 ปี คอมเพรสเซอร์พัง ท่อรั่วจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะ เพราะหยังช่วงนั้นพ่อใหญ่โรเจอร์เพิ่นเปิดแอร์ไว้ปุ๊บ เดี๋ยวก็ไฟตก ไฟดับ ไปไปมามา บัดนี้ทางร้านเขาก็ว่าระบบนี่มันสิ ถ้าแม่นไฟตกไฟดับบ่อยๆ อินเวอร์เตอร์นี่ มันสิเฮ็ดให้เครื่องอะทำงานผิดปกติประมาณนี้ ซึ่งเขาก็ว่ามันเป็นระบบใหม่ที่เขากำลังเรียนรู้อยู่คือกัน กะซั้นคลิปนี้กะบ๊ายบายก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปไวมาไว สวัสดีค่ะ โอ้ย
Bye. สวัสดีครับ Bye.